ไทยติดอันดับ สิบเอ็ด ประเทศที่น่าใช้ชีวิตหลังเกษียณ แล้ว สิบ อันดับก่อนหน้านั้นมีประเทศอะไรบ้าง อยากให้หน่วยงานการท่องเที่ยวประเทศเราเนี่ยอย่าทะนงตัวเกินไปนัก เพราะว่าไอ้ที่ต่างชาติเขาอยากมาอยู่ไทยเนี่ยไม่ใช่เพราะฝีมือหน่วยงานท่องเที่ยวเลย ก็คือจริงๆสาเหตุที่เขาอยากมาเนี่ยไม่รู้เพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่ หนึ่งก็คือค่าครองชีพที่ยังไม่สูงมาก แต่ก็เริ่มมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น สองคืออาหาร อันนี้ยอมรับว่าเป็นอันดับต้นๆแน่นอน ไม่ว่าใครที่มาทานอาหารไทยก็ต้องติดใจ ถือว่าเป็นมนต์เสน่ห์ที่ที่อื่นอาจจะหาเทียบได้ยาก แต่ก็ไม่รู้นะ ออฟยังไม่ได้เคยเดินทางไปในประเทศที่อาหารเด่นๆ เหมือนกับของเราอาจจะมีก็ได้ใครจะไปรู้ แล้วก็สามคือคนไทยเป็นมิตร ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับต่างชาติอ่ะแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยตั้งแต่โควิดมาเนี่ยคือไม่รู้จะกลับเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็คือความเป็นมิตรนั้นเริ่มลดลง แต่ก็ยังเป็นมิตรอยู่ ซึ่งทั้งหมดนั้นไม่ได้เกี่ยวกับหน่วยงานท่องเที่ยวเลย เป็นเรื่องของอุปนิสัยพื้นฐานของคนในประเทศทั้งสิ้น ที่อาจจะถูกใจต่างชาติครับ แต่ว่าโดยรวมส่วนตัวคิดไม่ได้บอกว่าถูกนะ ส่วนตัวคิดว่าเรื่องค่าใช้จ่ายนั่นแหละ เป็นเรื่องอันดับหนึ่งเลย ต่อให้มีข้อดีอื่นๆอะไรก็ตาม แต่ถ้าเกิดแพงซะแล้วเนี่ย ก็คงจะมีคนตัดสินใจมาใช้ชีวิตหลังเกษียณน้อยลง แล้วที่ไม่อยากให้เขาทะนงตัวเกินไปนักเนี่ย เพราะว่าคือนโยบายของคนจัดการประเทศชุดนี้ ก็คือเขาต้องการนักท่องเที่ยวคุณภาพ เขามีนโยบายแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะ แล้วนักท่องเที่ยวคุณภาพเนี่ย มันก็แล้วแต่การตีความของแต่ละคน แต่ของคนจัดการประเทศชุดนี้ นักท่องเที่ยวคุณภาพก็คือวัดที่เงินเป็นหลัก ก็คือต้องการนักท่องเที่ยวที่จ่ายหนัก แล้วก็เขาก็ไม่อยากจะได้จำนวนคนเยอะๆ เหมือนกับช่วงก่อนโควิดแล้ว ก็คือเขาอยากจะได้อย่างมากก็ครึ่งหนึ่งของของเดิม แต่ว่ามีรายได้ไม่แพ้ของเดิม ก็แสดงว่าครึ่งหนึ่งที่เหลือนี้จะต้องมีการใช้จ่ายมากขึ้นเป็นสองเท่าเพื่อให้เราได้รายได้เท่าเดิมกลับคืนมา แสดงว่าอันที่ยกตัวอย่างเรื่องค่าครองชีพมาเนี่ย ก็แสดงว่ามันจะแพงขึ้นใช่ไหม หรือเขาจะต้องจ่ายอะไรมากขึ้นกว่าเดิม ใช่ไหมสำหรับคนที่เป็นคุณภาพของที่คนจัดการประเทศเราต้องการ แล้วที่ไม่อยากให้ทะนงตัวมากเกินไปสำหรับหน่วยงานท่องเที่ยวนะครับ ไม่ได้พูดถึงคนอื่นนะ หน่วยงานท่องเที่ยวเพราะว่าเขาก็เวลาชูประเด็นเนี่ยเขาก็จะชูเหมือนกับว่าดีเลิศประเสริฐศรีแต่ว่าในข่าวนี้คือเราเป็นอันดับสิบเอ็ดนะ แสดงว่าสิบอันดับแรกเนี่ยมันจะมีอะไรที่ดีกว่าเรา เราก็ต้องมาดูในนี้นะครับ เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ซึ่งมันเป็นการเปิดหัวอยู่เหมือนกันนะ เปิดกะลาอยู่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าไม่ได้เห็นจากตรงนี้นะ หลายจุดเนี่ยออฟก็ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกัน คือบางทีเราก็มองว่าอยู่ประเทศเราดีที่สุด คือคือออฟไม่ได้บอกว่าคนไม่ได้ไปไหนเลยคือผิดหรืออะไรนะ บางทีเราก็ต้องรู้ว่าที่อื่นเขามีดีอะไร บางทีเราอาจจะเจอสิ่งที่ดีกว่า คือไม่ได้บอกทุกคนต้องทำเหมือนกันหรืออะไร คือมันแล้วแต่ประสบการณ์หรือความคิดความชอบของแต่ละคน แต่บางคนอาจจะได้ประโยชน์จากการที่รู้ว่ามีประเทศอื่นที่เขาก็มีดี คือคนที่ไม่เคยได้ไปไหนเลย ไม่เคยได้ไปต่างประเทศเลย อาจจะมองว่าเออแบบนี้แหละดีแล้วทั้งๆที่จริงๆแล้วตัวเองอาจจะไม่ได้มีชีวิตดีขนาดนั้น อาจจะต้องปากกัดตีนถีบหรืออะไร อ่ะมาดูกันว่าเราได้อันดับสิบเอ็ดเพราะอะไร ก็คือเป็นประเทศอันดับสิบเอ็ดที่น่าใช้ชีวิตหลังเกษียณ ชี้ค่าครองชีพต่ำ อาหารอร่อย ผู้คนเป็นมิตร ค่าครองชีพต่ำเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ ต่อให้อาหารอร่อยผู้คนเป็นมิตร แต่ว่าแพงก็อาจจะตกอันดับไปมากกว่านี้ จริงๆถ้าหน่วยงานท่องเที่ยวเขาจะชูคอจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นอันดับที่ดีกว่านี้ คือเขาจัดอันดับจากหลายเรื่องนะครับ เขาไม่ได้เอาแค่ค่าครองชีพอาหารอร่อยผู้คนเป็นมิตรอย่างเดียวหลายเรื่องมาก แล้วก็สุดท้ายก็มาเฉลี่ยคะแนนกัน ก็คือนิตยสารอันนี้ได้จัดอันดับ ยี่สิบห้า ประเทศที่น่าใช้ชีวิตอยู่หลังเกษียณ ประจำปี สองห้าหกห้า คือออฟเดาเอาออฟเดาเอาไม่ได้บอกว่าออฟถูกเดาเอาว่าหน่วยงานประเทศเราเนี่ยชอบมองว่าคนต่างชาติเนี่ยเหมือนเป็นกึ่งกึ่งตู้ เอ ที เอ็ม ก็คือจะต้องมีฐานะแน่ๆเลยอยากจะดึงเขามาให้ใช้ชีวิตหลังเกษียณแต่ความเป็นจริงคือ ส่วนใหญ่ไม่ใช่ทุกคนแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนทำงานตามปกติเพียงแค่ว่าเรื่องของค่าเงินของเขาสูงกว่าเรา และอีกอย่างหนึ่งเขามีระบบของสวัสดิการหรือว่าเงินเกษียณที่ดีกว่าเราของเรานี่ระบบเงินเกษียณยังเรียกได้ว่าไปดิ้นรนกันเอาเองอะนอกจากจะเป็นข้าราชการแล้วเนี่ยที่เหลือคือไปดิ้นรนกันเอาเองแต่ต่างประเทศเขามีเรื่องของเงินเกษียณให้กับทุกคนที่ทำงานในระบบของเขาแสดงว่าเกษียณแล้วก็คือจะมีเงินที่เป็นเงินบำนาญหรือเงินเกษียณที่ได้ใช้ตลอดแล้วก็ถ้าอยู่ประเทศตัวเองก็โอเคแต่ว่าถ้าเอามาใช้ในประเทศที่ค่าครองชีพถูกกว่าก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็คือเราได้คะแนนเฉลี่ย เจ็ดสิบสองจุดเก้า คะแนน และเป็นอันดับหนึ่งหากนับเฉพาะในหมวดหมู่ประเทศเอเชียด้วยกันเท่านั้น ซึ่งอันนี้แหละน่าแปลกใจ อะไรคะแนนตรงจุดไหนที่มีอิทธิพลมากที่สุด การจัดอันดับตรงนี้ปัจจัยก็คือค่าครองชีพถูกอากาศดีเหรอ อาหารอร่อย ค่ารักษาพยาบาลไม่แพงผู้คนเป็นมิตรสถานที่ยอดนิยมได้แก่กรุงเทพ เหรอ อากาศดีเนี่ยนะกรุงเทพ หัวหินและเชียงใหม่สองอันหลังก็โอเคแต่เชียงใหม่บางฤดูก็ไม่ดีนะคือเขาอยู่แต่ในห้องแอร์หรือเปล่าอากาศกรุงเทพดีเนี่ยอ๊อฟอยู่กรุงเทพมาเกือบทั้งชีวิตอ๊อฟยังไม่เคยคิดแบบนั้นเลย ขณะที่แชมป์ปีนี้ได้แก่ประเทศปานามาประเทศที่เราเคยได้ยินแต่ชื่อเห็นไหมครับถ้าเราไม่มีรู้เรื่องพวกนี้เนี่ยตามมาด้วยคอสตาริกา และเม็กซิโกซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเม็กซิโกเนี่ยเพิ่งจะมาได้รู้มากขึ้นระดับหนึ่งจากช่วงโควิดนี้เองถ้าเป็นช่วงก่อนโควิดเหรอสามประเทศนี้เหรอปานามาคอสตาริกาเม็กซิโก คืออะไรเหรอ อาจจะมองแบบว่าถ้าคนแบบด้อยประสบการณ์อย่างออฟก่อนหน้านี้ก็อาจจะมองว่าเป็นประเทศที่ด้อยกว่าเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เขาเป็นสามอันดับแรกนะครับ ของประเทศที่น่าไปใช้ชีวิตหลังเกษียณ ซึ่งอยู่อเมริกากลางทั้งสิ้น ส่วนประเทศในเอเชียนอกจากไทยแล้วก็มีกัมพูชา เจ็ดสิบสองจุดสาม เดี๋ยวเดี๋ยวของไทยเท่าไหร่ เจ็ดสิบสองจุดเก้า โอ้ยน้อยกว่าไทยแค่ ศูนย์จุดหก เอง มาเลเซีย บาหลีของอินโดนีเซีย และก็เวียดนาม เนี่ยพวกนี้ก็เหมือนกัน ถ้าไม่ได้มีเรื่องของโควิดเนี่ย คือเราก็คงแทบจะไม่เคยสนใจเลยด้วยซ้ำ หมายถึงส่วนตัวนะ คิดดูนะ บางทีโควิดมันก็อาจจะเปลี่ยนความคิดบางอย่าง อย่างขนาดของออฟนี่ยังบอกออฟรู้จักหลายๆประเทศดีขึ้นจากช่วงโควิดใช่ไหม เพราะว่าประเทศส่วนใหญ่เขาก็ปิดแบบว่าไม่ให้เข้าหรือว่าให้เข้ามีเกณฑ์ยุ่งยาก แต่ว่าบางประเทศกลับเปิด แล้วก็มีเกณฑ์ไม่ยุ่ง บางทีไม่ต้องฉีดวัคซีนเลยด้วยซ้ำ ไม่ต้องตรวจโควิดด้วย เขาก็ให้เข้าหรืออะไรเงี้ย เราก็จะรู้จักประเทศพวกนั้น แล้วก็ในช่วงโควิดนี้ ประเทศเราก็มีกฎเกณฑ์การใช้ชีวิตที่ยากลำบาก เราก็เลยไม่อยากจะยอมรับตรงนั้น เราก็เลยไปมองประเทศอื่นเขาบ้างอะไรเงี้ย อืม แล้วก็เกณฑ์การให้คะแนนนะครับ ได้แก่ค่าครองชีพที่อยู่อาศัย ความสะดวกในการขอวีซ่า อันนี้ยอมรับว่าสะดวกมากขึ้นเยอะ เพราะว่าตอนนี้ของไทยก็คือขอเป็นไทย e-visa ขอผ่านเว็บไซต์ได้ ไม่ได้ทุกประเทศแต่ส่วนใหญ่ละ แต่ว่าเรื่องของเอกสารนี่แหละ ที่บางวีซ่าอย่างเช่นเนี่ยหัวข้อนี้พูดเรื่องเกษียณใช่ไหม วีซ่าเกษียณขอเอกสารค่อนข้างยาก หรือแม้กระทั่งถ้าแต่งงานเนี่ยจะต้องมีทะเบียนสมรสก่อน ซึ่งกว่าจะได้ทะเบียนสมรสก็ใช้เวลาแล้วก็ค่อนข้างยาก เออ แล้วก็อื่นๆก็คือระดับการพัฒนาบริการด้านสุขภาพ สภาพอากาศ สิทธิพิเศษต่างๆ รวมถึงหลักธรรมาภิบาล และเป็นการเก็บข้อมูลจากผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จริง ทุกหัวข้อมีคะแนนเต็มสิบ มาดูกันนะครับ นี่คือตารางจากในข่าวนี่แหละ อันดับหนึ่งก็แน่นอนปานามา ถัดมาก็คอสตาริกา แล้วก็เม็กซิโกนี่คือเรียงกันนะครับ เรียงกันไล่จากอันดับหนึ่งลงมา อันดับสี่โปรตุเกส เอ้ย ไม่น่าเชื่อ คือเรารู้ว่าประเทศในยุโรปก็โอเค แต่เขาจะมีข้อด้อยกว่าเราในเรื่องของอาหาร แล้วก็เราคิดว่าค่าครองชีพเขาอาจจะสูง แต่ปรากฏว่าโปรตุเกสนี่โอเคแฮะ แล้วก็เอกวาดอร์ อ่า โคลอมเบีย พวกนี้อยู่อเมริกาใต้หมดเลย ฝรั่งเศสด้วยเหรอ โอ้ มอลตาด้วย เออ เนี่ย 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 พวกเนี้ย อย่างมอลตาเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเรื่องโควิด เราก็อาจจะไม่ได้สนใจ ยอมรับว่าก่อนหน้าโควิดโลกยังค่อนข้างแคบ ก็สเปนด้วยนะครับ สเปนติดอันดับนะ ประเทศในยุโรปติดอันดับหลายประเทศเลยนะ อุรุกวัย นี่เราก็ไม่เคยรู้จักเลย เคยได้ยินแต่ชื่อ ไทยแลนด์ อ่ะ หัวข้อบอกว่า สิบ อันดับก่อนไทยแลนด์มีอะไรบ้างก็เนี่ย สิบ อันดับนี้ มันจะมีปัจจัยอะไรบ้าง housing housing ก็คือค่าที่อยู่อาศัย เอาเป็นว่าเอาดูคะแนนของไทยแลนด์แล้วก็ไปดูเทียบกับบางประเทศนะครับ ไทยแลนด์ค่าที่อยู่อาศัย เจ็ดสิบเอ็ด เต็มร้อยอ่ะ ทุกอันเต็มร้อยหมดเลย เทียบกับอันดับหนึ่งอย่างเดียวแล้วกัน ปานามา แปดสิบ แสดงว่าเขาแพงกว่าเรานิดนึง ค่าที่อยู่อาศัย เอ๊ะ แต่ทำไมฝรั่งเศส หกสิบห้า หมายถึงยังไงวะ ยิ่งน้อยยิ่งแย่ใช่ไหม แสดงว่าปานามาถูกกว่าเราสิ ไม่ได้แพงกว่า เพราะว่าฝรั่งเศสจะน้อยกว่าไทยได้ยังไงล่ะ ฝรั่งเศส หกสิบห้า ไทย เจ็ดสิบเอ็ด แสดงว่ายิ่งน้อยยิ่งแย่เหรอ แล้วก็ benefit นี่คืออะไรผลประโยชน์ ปานามา เก้าสิบหก เลยนะครับ เกือบเต็มเกือบเต็ม แล้วก็เรื่องของวีซ่าปานามาร้อยหนึ่งเลยเหรอ ร้อยหนึ่งนี่คือง่ายมากใช่ไหม ของไทย แปดสิบสอง แล้วก็ entertain ปานามา แปดสิบเก้า ไทย แปดสิบเอ็ด ความบันเทิงเหรอ มันยังไงนะ ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน development การพัฒนาประเทศ ปานามา แปดสิบ ไทยแลนด์ แปดสิบเอ็ด สูสีกัน climate สภาพอากาศ ปานามา แปดสิบ ไทยแลนด์ ห้าสิบแปด มันแย่กว่าหรือดีกว่า น่าจะแย่กว่านะ ไทยแลนด์ ห้าสิบแปด ปานามา แปดสิบ แสดงว่าเอ้ยนี่ปานามาอยู่อเมริกาใต้นะ อ๋อ อเมริกากลางครับ ปานามาอยู่อเมริกากลาง มาดูแผนที่โลก ปานามาอยู่นี่นะครับ อยู่อเมริกากลาง ประเทศสุดท้ายของอเมริกากลางเลย สหรัฐอเมริกาอยู่ข้างบน ก็ ติดทะเลสองด้านเลย ทะเลแคริบเบียนข้างบน แล้วก็มหาสมุทรแปซิฟิกอยู่ข้างล่าง เออ ก็เป็นประเทศทะเลอย่างแท้จริง เพราะล้อมรอบด้วยทะเลเกือบทั้งประเทศ ยกเว้นติ่งบนกับติ่งล่างเท่านั้นเอง แล้วก็ healthcare เอ๊ะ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 คะแนนมากคือดีหรือไม่ดี healthcare ปานามา แปดสิบแปด ไทยแลนด์ แปดสิบ นี่คือหมวดที่เราชูคอมากนะว่าเราเด่นเรื่องนี้นะ คืออ๊อฟไม่รู้นะคะแนนมากมันดีกว่าหรือมันแย่กว่านะ ปานามา แปดสิบแปด ไทยแลนด์ แปดสิบ governance ปานามา แปดสิบสอง ไทยแลนด์ เจ็ดสิบสี่ เดี๋ยวนะไอ้ไอ้ healthcare นี้เราต้องดูประเทศพัฒนาแล้วควบกันไปฝรั่งเศส แปดสิบสี่ ก็ก็ตีความไม่ถูกอยู่ดี เออ governance ฝรั่งเศสได้เท่าไหร่ เก้าสิบ อ่า อันนี้คะแนนเยอะก็ถือว่าดีกว่าแน่นอน แสดงว่า governance ก็คือรัฐบาลนั่นแหละ คงจะประมาณว่าเอื้ออำนวยให้ใช้ชีวิตสะดวกมากแค่ไหนประมาณเนี้ย เอ่อฉะนั้นปานามาดีกว่าเรานะครับ จริงๆนะ เจ็ดสิบสี่เอาว่ามากไป เอาว่าน่าจะแค่ สี่สิบ ก็พอ สี่สิบ นี่เวลาปกตินะ โควิดนี่เหลือแค่ สิบ ก็พอ แล้วก็ opportunity โอกาสหมายถึงว่าเข้ามาอยู่ในประเทศแล้วมีโอกาสต่อยอดทำมาหากินอะไรเพิ่มเติมมากแค่ไหนอย่างเงี้ย ปานามา แปดสิบสี่ ไทยแลนด์ ห้าสิบหก เออ โอกาสตรงนี้เขาดีกว่าเรา คือมันไม่ใช่แค่มาเกษียณได้อย่างเดียว ใครที่อยากจะมาแบบเริ่มต้นชีวิตใหม่อ่ะไม่ต้องรอเกษียณน่ะ มาแล้วก็ทำธุรกิจหรือว่าทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เกี่ยวด้วย อ่า แสดงว่าเขามีโอกาสดีกว่าเราทั้งที่ประเทศเขากระจิตริดแค่นี้เองนะครับ นี่ไง กระจิตริดน่าจะเล็กกว่าเราด้วยซ้ำนะ แล้วก็ cost of living อันนี้แหละที่คนสนใจกันมากแน่ๆ ค่าครองชีพนะครับ ปานามา แปดสิบสอง ไทยแลนด์ เก้าสิบ เก้าสิบ พอเรามาเทียบกับแคนโบเดีย กัมพูชาแล้วเนี่ย แคนโบเดียเขา เก้าสิบสี่ เอาคิดว่ากัมพูชาเขาน่าจะถูกกว่าเราแน่นอน ฉะนั้นยิ่งตัวเลขมากก็คือยิ่งถูกนะ แสดงว่าประเทศเรานี่แก้ต่างนิดนึง ยังถูกกว่าปานามาอยู่อยู่หน่อยเดียว นะ แต่ว่าของเรา เก้าสิบ ใช่ไหมมาดูมาเลเซียสิ มาเลเซีย เก้าสิบสาม อ้าว มาเลเซียเขาถูกกว่าเราอะ ครับก็คือจุดประสงค์ของหัวข้อนี้นะครับเป็นเพราะว่าหน่วยงานท่องเที่ยวของเราเขาทะนงตัวมากเกินไปก็เท่านั้นเองก็คือจะชี้ให้เห็นว่าประเทศอื่นที่เขาได้คะแนนมากกว่าเราก็ไม่ได้บอกเขาดีกว่าเรานะครับมันคงจะมีปัจจัยอื่นๆด้วยไม่ใช่แค่ตัวเลขอย่างเดียวแต่ว่า เขาทะนงตัวมากเกินไปว่าเขาจะอยากให้คนได้ใช้จ่ายมากขึ้นคนเข้ามาจะต้องมีการใช้จ่ายมากขึ้นตามที่เขาตั้งความหวังไว้ว่าต้องการจำนวนคนน้อยลงแต่ต้องการรายได้เท่าเดิมแล้วไอ้รายได้เท่าเดิมแต่คนน้อยลงเนี่ยมันจะมาจากไหนถ้าไม่ใช่คนเข้ามาจะต้องจ่ายแพงขึ้นนั่นคือแสดงว่าเรามีแนวโน้มที่ไอ้ cost of living เนี่ยมันอาจจะแพงขึ้นกว่าเดิมอีกหน่อยอาจจะไม่ใช่เก้าสิบละอาจจะเหลือเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหรืออะไรคือมันจะ drop ลงนะครับเพราะว่าตัวเลขนี้ยิ่งสูงก็คือแสดงว่ายิ่งถูกนั่นเองครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ